อืม
อยากอายเว้ย
ฮะ
อยากอาย
อายให้หยังกินเลือด
กินข้าวความหน่อยอ่ะ
อื้อหือเฮ้ยมันก็ริ่งกินเข่าเดี๋ยวบ้านนี้
บอกไปครับลง
สำบายดีพี่น้องวันเท่าที่เข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับ สวัสดีครับตอนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเสียงเพียวเมืองสกลนครสวัสดีพออบี้ครับผม
ครับผม
แต่ล่ะพ่อใหญ่ปองไม่ใช่ล่ะ
พ่ออยู่เหรอเอ้ย
เราไปใส่
ไปเกี่ยวเขา
ไอ้เกี่ยวกับพี่น้องครับมือนี่โอ้ยว่าสู่ฟังพี่น้องครับ มาพ่อพ่อใหญ่เพิงอยู่บางคนจะมาหลงถีบจังไหนจะมาพ่อกับพ่อใหญ่เพิงวันนี้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีช่องโลกของเพิงด้วยนะครับไปจะไหนก็พอดตบพังคน
โอ้ย
เมื่อก่อนก็จะพ่อกันยวน ยวนร้อยเอ็ดผุนไปไล่สวนก็จะจืดนี่ผุนก็อบตไฟ
ที่ว่า ที่ว่าให้ฟังก็ลงทิพย์ลงแดนลงทางมานะ
เอาก็บอกภาษาเมืองเลยบัดนี้
โอ้ไปฮอดเมืองเลยแล้วโง่โค้งมาพี่นะ ไปฮอดเมืองเลยนี่แอบเบาเลย
ฮะ อืมเนี่ยมาสกลสมบอกผู้ไทยบ่บัดนี้ผู้ไทยเนี่ยสกลนครว่าย่อผู้ไทยไหน
เดี๋ยวละ
เนี่ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เออ ครับ
เอามาเมื่อนี้คิดฮอดเสียงเพลวนอนลงก็คิดฮอดแต่ความเว้าเจ้าอำลำอำลำอยู่
ครับ อื
โอ้ยแม่นบ่เนาะแม่นบ่เนาะสนอก
ม ครับ
เขาจะว่าอยู่พังโคนพังโคนพุ่นน่ะ
จะเล่นพี่ผีเลย
มาพี่ตัวบ้านนี่เตลิดมาเลย มาแต่มาแต่ว่าดิน
เอาแต่ว่าดิ้นน้ำดาบ
มามาฮอดร้อนมาแรงกับมามาเรียนวิชาอาคมอยู่หั่นก็ดวงมา
เห็นอยู่ได้ซ่องที่ว่าไปเรียนวิชาอาคมไปต่อกลางฟู่กลางฟื้อนะ
ครับ
สอนให้เด้อมือนี่สอนให้เด้อ
โอ้
ครับผม
เอาสมุดมานำบ่ล่ะ
เออบ่ได้แล้ว
สิได้สอน
พี่น้องครับป๋าเผืองนี่เป็นตลกอ่าขั้นเทพวงประถมบันเทิงศิลป์
เทพเลย
เทพ เออนะอืมนะครับ ที่เป็นตลกครับพ่อใหญ่ไฟอบตไฟพี่น้องครับ
ครับ
นะครับ ผมเดี๋ยวเราจังจะมาศึกษาบอกกันต่อฝากช่องป๋าเผืองพี่น้องก็โลกของเผืองจะได้พี่น้องเบิ้ง
โลกของ บางคนมาพิมพ์ไปเป็นขึ้นแต่โลกของพึ่งมันนะ
อืม
เขาเฮ็ดแนวใดที่เขาสิแก้ได้บ่บัดเอา
ก็เป็นโลกของเผืองไงแล้วตัวตนเฮา
โลกของเพิงเนาะใช่ครับ
แมนครับโลกของเผืองอ่าพึ่งภาษาไทย อันนี้เผืองภาษาอีสาน
ครับ โลกนะครับบ่แม่นโรคเด้อเพิงบ่มีโรคครับโลก
โลกของเพิงสระเอพอเพิง
สระเอพอพึ่งสระอีไม่เอกงองูใจกล้า
โลกของเพิง
โลกของเพิง
ไปพาไปกินร้านลาบแซ่บที่สุดของพระคน
ลาบติด้วยนี่
กับ ลาบแล้วร้านลาบลุงดี
แสดงว่าเขาจะมีลาบด้วยมั้นี่
แมนไปพี่น้องครับ
ไปไปครับ
พาพี่น้องไปกินร้านลาบแซ่บๆกับผม เหนือบัวลุงดีพี่น้องครับลาบลุงดีสวัสดีไอ้ทวนครับผมเอ้า
ครับครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้บ่ได้ฝ่อเคียงบ่ไอ้
บอบ่ได้เฝ้ากำลังฉีดลาบเลือดให้เขา
อื้อหื อ ปา ดมาตรฐานพี่น้องครับแก้ว
พากันมาได้ไส
สวัสดีครับ มาแต่อุบลไปส่งอาจารย์ป่อง
กินเขามากินเขามานั่งกินเขา
ครับ เรียบร้อยพี่น้องครับ อือหือปลาเผืองคุณเห็นบดต้มพุ่นนะอื้อหืออันนี้คือ เสือสะดุ้งพี่น้องครับ อือหือลาบเสือ อันนี้ลาบตับครับพี่น้อง อือหือคุณนะมันยังหล่ะหิวแห้งหรอบ่ <laughs> เอาผักไหมปลาเผืองไหมเรามักผักเลยอื้อหืออืม
พักว่ะพักเธอลงเตียงไงพักพักเธอลงเลยโอ้พริกซุปนี่หวานนะครับที่ดีตัว
พี่น้องครับผักนี่พ่อใหญ่เผืองเราเป็นตลกจากที่งานประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับผมเห็นเนี่ยมากหลายกับพ่อใหญ่ไฟเนี่ยพ่อใหญ่ไฟเนี่ยอบตไฟเนี่ยมากละหัวแห้งนะครับ ผมเอาลุยเด้อลุยลุยป๋าลุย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 
กินได้บ่
เออครับ ผมเดือบแซ่พี่น้องครับผม
เอา เขาให้เขาเขาไหมเขา
เฮ้
มา
เขาเขา
พ่อ
เขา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 ไม่ใช่เผืองมันยังเหลือ
บอกได้กินบอกกินเขามามาให้เขากินหยังบัดเอา
เออ
โอ้เนาะ
เอาของหลานกินแล้วครับขอบคุณครับลูกกินเดี๋ยวลูกพอพอพอถ่ายงานกันอืม
เฮีย
อื้อหือ
เฮีย เฮีย
ยังเพีย
เฮีย
ขอใส่เพียบ่
เฮีย
ครับพี่น้องครับ มาต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองคนมาหาครับ
ชื่อหยังนอนนี่นะเพียหยัง
อืมอืมอืม
อยากอายเว้ย
ฮะ
อยากอาย
อายให้หยังกินเลือด
กินข้าวความหน่อยอ่ะ
อื้อหือเฮ้ยมันก็ริ่งกินเข่าเดี๋ยววันนี้
บอกไปเนาะ
โหดเด้อ
อืม
ฮะ
คุณเห็ดหาเห็ด
นี่เจ้าของร้านมาเฮ็ดเสียทวนเฮ็ด
ลาบเนี่ยเจ้าเจ้าบ่เห็ด
อืม
เอาหยังใส่บอกข่อยแน่
เมียมันแซ่บบ่
แต่บ่มีเหตุผลเลยมั้ย
อืม
ทนายก็บ่มีเหตุผล
บ่มีแล้ว
แซ่บบ่ได้ปรึกษาทนายเลยครับ บ้านร้านนี้อยู่ไหนครับนี่
ร้านนี้อยู่วัฒลาดครับ มันทลาดเส้นสิไปบึงการฝั่งขวามือ
โอ้มองมีเสาหลายๆอยู่บ่
แม่น
อืมห่วยอย่าเศร้าเฮ็ดเด้ออย่าเศร้าเฮ็ดเด้ออย่าเจ้าอย่าไปบวชนะ
เป็นยังเหรอ
บวชเมื่อไหร่เด้
เป็นยัง
ไปม่อนเล่ามาเฮ็ดลาบให้กินมั้ย
เออ
นี่ครับ
ครับพี่น้องครับลุยลุยครับ
อื
อื้อหือ
ม
เอาบริการเอาพอพี่ เป็นไงบ้างบักหลาบ่เห็นลายมือหลายคิดว่าอะไร
ครับผม
ทักทายแฟนคลับในเอฟซีคิดฮอด
ผู้กันเลยเนี่ย
ครับผม
ฮะ
พออหรือผู้กัน
พออครับ
ผัวไอ้อ้อยบ่
ครับผม
แม่นครับผมพ่อย่อยครับผม
ไม่อ้อยเนี่ยสิอ้อยเตะ
ครับผม
อืมกินกินกิน
เป็นอย่างนั้นครับเสี่ยงเบล
คุณรู้ครับผม
มันเป็นบุรุษ
คุณรู้ครับผม
บอกสุภาพว่า
บอกพ่อใหญ่บอกพ่อใหญ่เผือกในกินกับแซ่บเด้อ
ครับครับผม
เป็นบุตรบ่
ครับผมครับผม
แซ่บ
อ่าพี่น้องครับ กินของกันพี่น้องเด้อนะครับ ผมลาบ
ตัง มากินเขากินเขาว้ายกินหอยตายเสียดายเขายังอยู่บ่
อืม นะครับเบิ้งขออยากครับ ลาบพี่น้อง อืม อืมมาพี่น้องมานี่นะครับ
ดาบด่วนๆเนาะ
อืมอื้อหือ
อื้อหือ
พี่เปิดกระโดดเร็วเร็วกัดเข้าไปเจ้า
อืม
เหนี่ยวจันป่องเนาะ
เขาเรียกว่าแกงใจปลาซิว
เดี๋ยวไม่ได้เบอร์อะไรบ้างปกติไม่ได้กินพาเราอุบลเด้อ
ได้ครับผม
ว่าพญาเพิงก็พญาไฟพระอาจารย์นี่ไปฝากช่องยูทูบ
ไปแล้วผมสิไปแล้วบ้านเราเว้ย
ครับ
เคยไปทางไกลบ้านผม
นะครับไปหาอาจารย์ป่องน้ำอืม
การปองข้างหุ่นบ่
แมนครับเราสัญญาอยากซื้อเนื้อไปอาจารย์ปองเทศสุกินเนาะ
ได้
อืมซื้อเนื้อไปอาจารย์ปอง
เราให้หยังเลยจานป่อง
เกี่ยวเขาแล้วขับรถเกี่ยวเขาได้เลยขับรถเกี่ยวข้าวนั่นน่ะ
ถามรถยัง
แม่นสองขั้นผมก็เล่านั่น
มาเหยียบคาดให้ไหนน้อยพอ
<laughs> ยืนเอาแล้ว
สิบ่ปานจิปวมบืนของเดียว
อืม
มือขึ้นมือขึ้นมือขึ้นผ้ามาอีกแล้วมือขึ้น
อืมมือซื่น
อืมอืม
มืออื่นมือมือมือฮื้อมือซื่นพามาแล้วที่มันดี
โอ้มือมือมือ เออแม่นเนาะ
โอ้ย
แสบจนหลงเถียง
พี่น้องครับ อือหือลาบตับลาบตับหลากหลายครับ อันนี้คือเสือสะดุ้งนะฮะ
ตกใจป่ะครับ
แมนแมนครับผมยังครับลาบตับครับ
กินหอดซุ่มอยู่ต่างดาวเนาะ
อืม
บ่อยู่ต่างดาวมีมนุษย์ต่างดาวไหม
อืม
มนุษย์ต่างดาว
เพียง ผมโดนต่างหากพวกอยู่นอกโลกเหรอ
เอออยู่นอกโลก
อืมเพียง
เขาบ่มีโอกาสได้กินแบบนี้
ไม่บ่แล้ว
บ่มีเลย
โอ้เขากินข้าวบ่ล่ะ
โอ้ยเขาโม่จากห้องแถวครับบ่กิน
อืม
เสียสัตว์เกิดไรมนุษย์ต่างดาวเว้ยมันบ่ได้กินก้อย มนุษย์ต่างดาวบ่ได้กินก้อย
อืม
เสียใจด้วยนะครับ
นี่
อื้อหือ
มาพี่น้องครับ มากินของด้วยกันครับ
เอาแม่พี่ออกไปหมดเลยหลักฐานน่ะก็เอาไว้เด้
ผู้ใดมักจมใครมักจมข้าวมากินร้านนี่
อืม เพราะว่า
มันแซ่บแล้วลืมจม
อืม
อี
ครับพี่น้อง
ฝากให้ด้วยพี่น้องเลย
ปลาช่อง
ฝากช่องโลกของเพิง โลกของเพิง โลกของเพิง โลกของเพิงสระเอ ขอพึ่งทำรังสระอีไม่เอกงองูใจกล้า โลกของเพิงติดตามกดไลค์กดแชร์ก็เลยไม่น้ำตาเหลี่ยมแม่แม่กดเป็นบกกดแชร์เป็นก็บ่เป็นมากมากินเนี่ย
วันนี้เราเริ่มมากินครับสบายครับลาบลุงดี
คน คนอีสานเฮาถ้าบ่กินลาบนี่สิว่า เสียเลย
ครับ เดี๋ยวไม่ค่อยดีผมยังไม่ค่อยหรอก
อืม
ยังไม่ค่อยได้ดิ
บ่
แม่นตอนใหญ่ยังไม่ได้ดิต้องค่ายออก
เครื่องบดบ่ดีจ้ะ
แม่นครับผม
เครื่องบดรูปยางยังคงยังครบอยู่เลย
แถว อืม เสร็จบางคนไปบึงการพี่น้องครับไม่กาดมากครับแวะได้น้องเนอะ
ร้านนั้นผม
ลาบลุงดี
อืม
เนื้อวัวลุงดี
ครับ
เนื้อวัวลุงดีค่ะ
มือเลยออกมาดูครับ อัน
อืม
ไม่หลับแน่นอน
แจ๋วเอามาโอเคครับผมแสบหลายพี่น้องครับ อิ่มแล้วครับผมสำหรับมื้อนี้พี่น้องฝากไปกับร้านลาบงัวลุงดีด้วยพี่น้องเด้อนะครับเคียงเนื้อลุงดีแสบๆเอารับระบาดนี่เป็นไงครับผม
ตั้งท้องตึงนั่งตายอนนะมัน ให้ตัวบกวนตั้งแต่อันสดน้ำต้มพ่อแซ่บดิแซ่บ
ไปไปเข้าไปหน้าหาว่ายังไงบ่
ไปไปใช้ตัวครับ
หาแต่พออยู่หน้า
โอ้พ่ออยู่หน้าสิ
ไม่ยังไงเราไปเฝ้าหัวเรา
โอ้เงียบมั่ว
ครับผม ไปฝากกับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ พร สวัสดีครับ
ฝากช่องโลกของเพิง
ช่อง โลกของเพิง
โลกสดสวย
โลกของเพิงได้มองโลกของพึ่งนะ
บอก
โลกของเพิง
เพิงสะกดไหนเพิง
สระเอ หอพึ่งทำรังสระอิไม่เอกงองูใจกล้า
เป็นภาษาลาวลองเพิงปั๊บโอ
โลกของเพิง ของเพิงเพิงเนี่ยครับ
โอเคครับผม โอเคบ๊ายบาย
บ้านเฮาเอิ้นว่าเพิง ภาษาเขมรขมุมภาษาไทยพึ่งครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บรักนะครับ
เฮ้ย